จัดเลยจัดเลยพ่อคุณมานี้มานี้มานี้ สร้างสายครับ ดูมันหนึ่งที่ เอาละ ขอขังได้ปะ เออขัง สวย ขายมือ <laughs> มีเมียนเดี๋ยว มีเมียนเจ้ากำลังจะแพ้ลิงกัน สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็เป็น Miko Series นะครับผม Miko Series ประจำวันนี้นะครับผมก็จะเป็นที่จริงกะคือวันนี้ผมกะว่าจะมาเล่นอาชาแต่ผมพอนึกออกว่า เรายังไม่ได้เล่นอีกอันนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมซึ่งผู้เล่นใหม่ นะตอนนี้ จะเป็นตัวละครตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเล่นลิงเนอร์วานานะครับผมฟังไม่ผิดหรอกครับผมเราจะทำการเล่นลิงเนอร์วานานะครับผมเพื่อทำการแบบว่าเปิด ปลดล็อกของ นี่เขาเรียกว่าปลดล็อกอะปลดล็อกพันธนาการนะครับผมเพื่อทำให้แบบผู้เล่นใหม่เล่นแล้วอย่างดูแล้วอย่างมีความสุขเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมขอหมุนลูกบาศก์ก่อนคือตอนนี้คือผมไปฟาร์มลูกบาศก์มาด้วยไงผมกะว่าจะขอลูกบาศก์ทองเยอะๆเลยนะครับผมเพื่อทำการเปิดหาเพชร รัวๆเลยนะจ๊ะโอเคได้ทองมา 48,000 ตอนนี้คือ ของก็รู้สึก ก็น่าจะใกล้จะได้แล้วล่ะ ซานต้าแล้วก็ อารานะครับผมโอเคมาเราจะมาทำการเล่นลิงก์เนวานานะครับผมเดี๋ยวก่อนเล่นลิงก์เนวานารู้สึกมันจะบั๊กนะผมขอเข้าเกมแป๊บหนึ่งโอเคกดออกมานะครับผมโอเคเราจะเปลี่ยนเราจะทำการเล่นลิงก์เนวานานะครับผมโอเคเดี๋ยวขอว่าเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว โอเคครับผมก็ตอนนี้คือผมทำการจัดจี้ไว้ที่เรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นในรูปแบบของลิงก์เนวนานะครับผมก็ลิงก์เนวนาจี้ที่เราจะจัดจะมีดังนี้นะผมคือ1ลิงก์แรกก็จะเป็นลิงก์ของเกมเด็กคริสตัลออฟไกนะครับผมปาไม่เพียงของผมออฟไกแค่ 5% เองกว่าจะออกนะครับผม อันที่2เป็นลิงก์ผ้าคลุมออฟฟรีค่าธรรมเนียม อันที่3ลิงก์นวมชกมันยำแล้วแย่งชิงเงินบาร์เบิลและอันสุดท้ายเป็นปืนฟองคริสตัลออฟตัดทางฟ้านะครับผม โอเค ก็เราจะทำการเล่นลิงก์เนอร์ให้ดูเลยนะครับผมก็เอาจริงๆนะเล่นอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเพราะว่ามันไม่สมัยก่อนคือผมเล่นเนอร์วานาบ่อยมากเลยนะครับผมแต่ตอนนี้คืออาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมด่านที่เราจะไปเล่นผมจะขอเล่นไปเป็นด่านรถไฟแล้วกันนะครับผมโอเคเกมจะเป็นยังไงก็ไป ของผมตาแรกก็เจอกับเจ้าหญิงเกรด้านะครับผมเจอกับเจ้าหญิงเกรด้าก็รู้สึกเจ้าหญิงเกรด้าจะใส่จี้แบบ จี้แบบนี้รู้สึกว่าอันตรายไม่แบบเลยนะผมโอเคมาก็ถ้าจะเล่นลิงเนอร์ผมแนะนำว่าให้สร้างแค่แบบว่าให้สร้างแบบน้อยๆหน่อยอ่ะคือแบบไม่ต้องสร้าง3หลังอะถ้าสร้าง3หลังนี่คือแบบว่า จบเลยนะครับผมโอเคเราจะสร้างแค่ธงอย่างเดียวพอ โอเคดูดมาทีนึงเดี๋ยวเราจะทำการทอย9ครับผม โอเค ไป เอาละ สร้างครับเซเวนโต ซื้อ โอเคดูหนึ่งที เอาละเป็นไงต่อทอยต่อครับทอยกดคู่ทอย12ไป ออกแปดโอ้ ไปไม่สวยเลยสร้างครับโอเคจบ turn ต่อไปมาดูที่ข้างล่างของเจ้าหญิงเกด้านะครับผมก็เจ้าหญิงเกด้าใส่คือ1บวกวิกตอรี่ออฟป้องกัน2วาจิระจักรพรรดิออฟดูและ3ช่อง3จักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟตันหนองฟ้าและ4ปืนฟองสบู่ความลับออฟซีโอ นะครับผมโอเคออฟซีโองั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ แต่ว่านะ โอเค ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราตึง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 โอเคทอย12ไปเลย มีรักเคิลโอเคได้รูชนะผมมา ซื้อครับ โอเค กะว่าจะไม่ออกเลยใช่ไหมถามจริง 109ตึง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  ทอย4ไปโอเคเรียบร้อย เอาละสร้างครับ โอเคซื้อครับ สร้างสถานีอันดับแรกก่อนสร้างครับสถานี ดูดมันมาโอเค เดี๋ยวเราจะทำการทอย12ไป สวย12เสร็จปุ๊บมา ถ่ายฝุ่นเราทำลายตรงนี้เลยครับทำลายทิ้งไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อที่แกรนด์เซ็นทรัลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ทอย8ครับ โอเคสวย อย่าบอกชกเลยอะเฮ้ยโอ้โหแล้วชกเมืองโคตรถูกด้วย เมืองถูกถูกโอเค ซื้อไม่ได้ด้วยเพราะราชโดกงชกนี่ทำอะไรไม่ได้เลยโอเคตีเวลาทอย8ครับผม เอ๊ะจะเล่นเกาะงั้นเหรอ อ่าฮะ พวกมึงนี่เนาะโอเคไป คือผมดูละจะเล่นเกาะ ซึ่ง โอ้โหไม่ออกเลย ถ้าทอย9นี่คือรู้อะ3เอ้ยนั่นแน่จะเล่นเกาะละสิ มาเถอะมาเถอะ มานี่ดิ เล่นเกาะนี่ ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลยโอเคลิงออกครับ ตัดนางฟ้าครับสวยเอาไงครับเอ้ยโก้สู้เขาเห็นว่าเราเป็นลิงแบบลิงโง่ๆอ่ะคือเขาเล่นแบบเหมือนเราเป็นลิงโง่ๆอ่ะแต่ว่าคือที่จริงคือ มันอยู่ที่คนเล่นด้วยไงนะครับผมตอนนี้คือแบบ คือคนส่วนใหญ่เขาจะมองอย่างนี้จริงนะครับผมอันนี้คือผมจะบอกเลยตอนนี้คือแบบเกลด้าน่าจะแบบว่าหัวอุ่นอ่ะ อุ่นแบบอุ่นแบบอุ่นเปรี้ยๆเลยตอนเนี้ย <laughs> หัวแบบอุ่นอ่ะอุ่นแบบอุ่นสุดเลยตอนเนี้ยโอเคทอย5ครับ เตะ1ที <laughs> มึงตายเพราะอย่างเงี้ยแหละตายไปเลย 200K โคตรอย่างถูก ขายเกาะ2เกาะไอ้ขายเกาะ1ถ้าผมล่างนี่คือจบเลยนะจริงๆ ผมล่างนี่คือจบเลยเฮ้ย มึงไม่มีเงินไอ้น้อง มึงไม่มีเงิน เตะ1ที <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมต้องไปตรงนั้นด้วยวะกูอยากให้แบบไอ้ เดี๋ยวผมขอทอยถ้าเกิดแบบทอยต่อออกนะอยากทอย9หรือ11ก็ได้แล้วเนี่ย โอเคไม่ออกแล้วขายเมืองไอ้เหี้ยเหมือนทรมานอ่ะจริงๆ <laughs> ขายเกาะไปมึงขายบ้านไปอ่ะตอนเนี้ย เหมือนแบบเซลล์แบบเซลล์สุดๆอ่ะขายบ้านขายเรือนโอ้โห สุดยอดเดี๋ยวผมขอสร้างก่อนรู้สึกโซกับกรุงเทพนี่บ่อยมาก ซื้อครับโอเค แล้วก็รู้สึกตอนเนี้ยคือยกไปข้ามผ่านทางอ่ะยังไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมดทอย10ครับ โอเคได้6ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปสร้างต่อครับ โอเคซื้อ ดูดมา1ที ดูดมา1ทีดูดมา1ทีเรียบร้อยโอ้โห 9M แพงอยู่ แวบเข้าให้ <laughs> โอ้โห ครับผมตาที่2ก็เจอกับมิเมียนนะครับผมโอ้โหมิเมียนเลยเหรอ มิเมียนเดี๋ยวขอดูจี้ของมิเมียนก่อนว่ามิเมียนก็คือแบบอ๋อ น่าจะขอดูก่อนนะครับผมป้องกันด้วย โอเคมาดูจี้ของมิเมียนครับผมมิเมียนจะใส่เป็น1มงวินนินจาวาเลนไทน์ออฟป้องกัน2อุปกรณ์เก็บแบบเรืออวกาศออฟดับเบิล3หุ่นยนต์แม่เหล็กออฟป้องกันและ4ฮาโลวีนคู่มือไกด์บริจาคนะครับผม จะเล่นแบบแนวนี้อย่างนี้เนาะโอเค เอาละโอเคเด้งไปหนึ่งที ซื้อไปหนึ่งทีโอเคเราทำการทอย2ไปก่อนเดี๋ยวเราจะอย่างนี้ก่อนแป๊บหนึ่งคือตอนเนี้ย เราจะทอย11โอเค11ได้อยู่ตรงนี้ครับไต้ฝุ่นทำลายแกนเซนทรัลทิ้งป้องกันอีก 50% โคตรเกลียดเลย นะครับผมแล้วคือในตัวผมอ่ะมันไม่มีออฟป้องกันด้วยไง ในตัวผมอ่ะมันไม่มีออฟป้องกันแม้แต่สักอันเดียว เลยนะครับผมโอเค เด้งออกครับ วงนินจาวาเลนไทน์ออกยึดพื้นที่ เดี๋ยว ยึดไอ้ตรงอะไรมิลานเอาไปยึดไป แม่ ยึดพื้นที่กูไม่มีอะไรยึดไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวทอยอะไรครับผมดับเบิล10ไป โอเค สั่งมา แลนด์มาร์คแพงที่สุดเหมือนรู้สึกเขาจะใส่ไกด์มาด้วยโอเคเห็นละ ผมเห็นบางอย่างละเขาใส่ไกด์มาด้วยโอเคนาฬิกาออกครับ บัตรส่วนลดโอ้โห12ครับ6เจริญจ้าเจริญจ้าพ่อคืน เจริญจ้าเลยพ่อคืนมานี่ สร้างสายครับ ดูหนึ่งที่ เอาละ ขอขังได้ปะ ขัง สวย
Nice.
ขายมือ <laughs> มีเมียนเดี๋ยว มีเมียนเจ้ากำลังจะแพ้ลิงกัน เฮีย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวคือ ผมพูดไม่ออกอ่ะ คือแทนที่จะเอาการ์ดส่วนลด 100% นะ ดันไม่เอา กูละเชื่อจริงๆเลยโอ้โหตายเลยนั่งงงอยู่จะทำไงตาที่3ครับเจอกับลิงเนอร์ครับผมโอเคอันเนี้ยน่าจะยากเพราะว่า ถ้าลิงเนอร์เจอลิงเนอร์แล้วคือ ลิงเนอร์คนนี้ใส่เป็น เครื่องกำเนิดหลุมดำแม่นยำนะครับผม เอาละ เดี๋ยวทอยไปก่อนตอนนี้คือเราพยายามสร้างเมืองให้เยอะๆที่สุดก่อนตอนนี้ไป สร้าง ได้ครับ โอเค เอาละ โอ้หาชิบหายเมื่อกี้แบบ โอ้โห นี่เมียยังแพ้อะแบบ ยังคิดคือเรายังคิดอยู่เลยว่าทำอะไรของมึงอยู่ ทำอะไรอยู่โอเคตอนนี้คือแบบ ผมว่ามีสิทธิ์แบบว่าจะโดนเตะเนี่ยจริง เอ้ย3เอ้ยยัง ในเมืองครับ แต่ว่าเรามีไอ้นี่อยู่ สร้างหลุมดำตรงนั้นด้วยเรายังมีผ้าคลุม อยู่เหมือนกันนะครับโอเคอยู่ด้านหลังด้วย เราเล่นเกาะได้เพราะว่า เราซื้อมา2เกาะ แล้วนะครับผมโอเค เรียบร้อยมารถไฟมาเลยปูนปูน เราจะทอย4ครับผม เบิ้ล2โคตรเหยียดเลยจะทอย4แล้วเบิ้ล2เนี่ยโอเคทอย2ครับ อันเนี้ย2จริง โอเคสร้างครับผมสร้าง3หลังไปเลยยัดไปเลยไม่ต้องกลัว อันนี้เราเล่นกับลิงก์เลยแต่ถ้าเกิดแบบ ถ้าเล่นยากๆหน่อยก็น่าจะไอ้นี้ขังไปเลย ขังไปเลยลูกโอเคสวยทอย9ครับ อันนี้เราเล่น เราเล่นวิกเลยเพราะว่าดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดเราล้มเขาอะถามว่าล้มได้ไหมล้มได้แต่ว่ามันน่าจะแบบ ยากนึงน่าจะยากนิดนึงนะครับผมโอเคไป ไม่ตัดหนังฟังทอย10ครับ โอเคไปที่เรียบร้อยนะผมโอเคจบไปอยู่ที่ของรูปแบบของโซนซึ่งวิตอรี่นะจ๊ะก็ถามว่าเซตนี้ที่ผมจัดมาเล่นได้ไหมเอาจริงๆนะผู้เล่นใหม่อ่ะเล่นไปเหอะเล่นได้อยู่แล้วล่ะแต่แค่ว่าโบนัสอะมันจะไม่ได้เยอะแต่แค่ว่าผมอะใส่เป็นโบนัสเพิ่มนะครับผมก็เลยทำให้โบนัสเราพุ่งกระฉูดเลยนะผมก็ถามว่าเล่นลิงเนอร์สนุกไหมเอาจริงๆนะคือผมอะไม่เคยสนุกเท่านี้มาก่อนเลยนะครับผมไม่เคยสนุกเท่านี้มาก่อนที่ล้มแบบว่ามิเนียนโดยใช้ลิงอะใช้แค่ลิงอะ ก็แบบ ประมาทไม่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสำหรับอะน่ากลัวจริงๆนะสิ่งที่ชิ้นที่น่ากลัวจริงๆคือ ถ้าเกิด2ชิ้นเนี้ยมัน combo ด้วยกันอะลิงปืนลิงแกมลิคริสตัลกับปืนฟองสบู่คริสตัลอะอันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่จะได้ปืนฟองนางฟ้าก็แนะนำว่าให้ใส่ปืนฟองนางฟ้าแทนปืนฟองสบู่คริสตัลนะครับผมเพราะว่าปืนฟองน้ำฟ้ายังมีความสามารถพิเศษคือตัดนางฟ้าเมื่อกรณีเราอยู่ในฟองหรือ อยู่นอกฟองมันก็ตัดนะแต่ว่ามันจะตัดกรณีก็ต่อเมื่อแบบเหมือนจะบั๊กอะมันจะมีบั๊กอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมโอเคก็ถามว่าเล่นลิงก์นี่ก็สนุกพอๆกันเลยนะครับผมผมพูดเลยว่า ฮามากเลยนะจ๊ะโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงนี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้ด้วยกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็ส่วน Miko Story วันนี้จะยังไม่ลงนะผมก็น่าจะแบบว่าหาช่วงแบบ จุดแบบกวนๆให้ลงกันก่อนเลยนะครับผม โอเค ไปก่อนละ บ๊ายบาย